สวัสดีค่ะพี่น้อง มายายสิพายำหอยนางรมมื้อนี้ ยำแบบสุกพี่น้องลวกซะก่อน ยายบ่กล้ากินดิบ โควิดมันหลาย มาเบิ่งนำยาย เตรียมเครื่องไว้แล้วครับพี่น้อง มาปรุงกันบัดนี้ ตามใจชอบนะพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส ใส่ แล้วแต่เฮาสิมักรสจัดหรือบ่จัดเนาะค่ะ ใส่น้ำปลา ใส่ชูรส ใส่น้ำตาล ใส่พริกเผา แล้วล่ะค่ะพี่น้อง ยำหอยนางรม มาเด้อ มากินนำยายเด้อค่ะ บัดนี้ คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยายเรพาเฮ็ดพากินแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ